สวัสดีค่ะ เจทีสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ วันนี้เจทีพาคณะท่องเที่ยวจากหินสามวานนะคะ หินสามวานหินพ่อแม่ลูก ซึ่งเราเนี่ยได้ถ่ายทำโดรน แล้วก็ได้พานักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวที่หินสามวานเรียบร้อย แล้วในช่วงบ่ายเราก็เดินทางมานะคะ จากหินสามวานใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็จะมาถึงที่นี่ค่ะ ดินแดนภูลังกานะคะ ที่นี่คืออุทยานอยู่ในเขตอุทยานภูลังกา ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือพรุ่งนี้ เจทีจะพาทุกท่านขึ้นไปพิชิต ด้านบนนู้นเลยนะคะ ที่นั่นคือถ้ำนาคา แต่สำหรับคืนนี้ไฮไลท์ของ เจ ที ที่จะสรรหาสิ่งดีๆ คือเที่ยวดีกินดีพักดีนะคะ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาที่ภูลังกาวิวโฮมสเตย์ค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเราสามารถที่จะเดินทางไปสู่ปากทางขึ้นถ้ำนาคาเพียง ยี่สิบ เมตรนะคะ ที่นี่อยู่เชิงเขาของถ้ำนาคาค่ะ ที่พักของเราจะอยู่ด้านหลัง และสามารถมองเห็นวิวภูเขาที่โดดเด่นนะคะ สวยงามมากๆ ที่นี่คือภูลังกาดินแดนที่เป็นเหมือนบึงบาดาลของเมืองโบราณนะคะ และเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พญานาคได้คุ้มครองปกปักรักษาไว้จนมาถึงรุ่นเรานะคะ ให้มาได้สักการะ เดี๋ยวเราเรียนเชิญทุกท่านที่ด้านในนะคะ เราไปดูกันว่าภายในภูลังกาวิวโฮมสเตย์ของเราที่จะให้ทุกท่านนักท่องเที่ยวได้พักในวันนี้มีอะไรกันบ้าง เชิญเลยจ้า